สวัสดีครับ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงของผมเอง เมื่อราวปี 2558 ผมทำงานคล้ายเซลส์แมน ขับรถเดินทางทั่วประเทศ และเส้นที่ใช้ประจำที่สุดคือ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ขอนแก่น ผ่านเขตอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ขึ้นเขาแบบไม่มีไฟทาง ผมขับเส้นนี้ประจำทุกเดือน เพราะเป็นเส้นทางลัด กลางวันสวยมาก แต่กลางคืนไม่มีใครอยากขึ้น วันนั้นผมตรวจงานที่พิษณุโลก กะว่าจะขับกลับตั้งแต่บ่าย จะถึงขอนแก่นช่วงทุ่มบึง แต่ปรากฏว่างานดันมีปัญหาทำให้เลิกตอนเกือบ3 ทุ่ม ผมลังเลว่าควรนอนก่อนแล้วค่อยออกตี 3หรือออกตอนนี้เลย แต่ด้วยความกลัวประชุมไม่ทันตอนเช้า ผมจึงตัดสินใจขับกลางคืน ทั้งที่รู้ว่า กลางคืนบนเขามันไม่ปกติ ผมแวะปั๊มสุดท้ายก่อนขึ้นเขา เป็นปั๊มเล็กๆ เงียบสนิท ไม่มีรถสักคันนอกจากของผม ทันทีที่จอดรถและเดินไปที่ร้านสะดวกซื้อ พนักงานในชุดยูนิฟอร์ม ยืนอยู่หน้าประตู เหมือนกำลังรอใครบางคน เขามองหน้าผม แล้วถามด้วยสีหน้าแปลกๆว่า พี่จะขึ้นเขาเหรอครับ ผมหยุดชะงักเล็กน้อยก่อนจะตอบว่า ใช่ครับ เด็กปั๊มหยุดนิ่งไปอึดใจหนึ่ง แล้วพูดต่อแบบเสียงเบาลง เหมือนจะไม่อยากให้ใครได้ยินว่า ผมว่า พี่หาที่พักในตัวอำเภอก่อนไหมครับ อย่าเพิ่งขึ้นไปเลยเวลานี้ ตอนเช้าค่อยเดินทางดีกว่า ผมยิ้มแล้วตอบไปแบบไม่คิดอะไรมาก ไม่เป็นไรน้อง พี่เดินทางเส้นนี้ประจำ แล้วพี่ต้องเข้าประชุมแต่เช้าด้วย เด็กคนนั้นเงียบไปครู่หนึ่ง เหมือนจะอยากจะพูดอะไร แต่ก็เงียบไว้ เขาแค่พยักหน้า แล้วเดินกลับเข้าไปในร้าน โดยไม่พูดอะไรอีก ตอนนั้นผมยังคิดแค่ว่า เด็กคงแค่เป็นห่วง หรืออาจเคยได้ยินเรื่องอะไรจากชาวบ้าน แต่ผมเองก็วิ่งเส้นนี้มานับ10 ครั้ง ไม่เคยเจออะไร แต่ผมลืมไปว่า ทุกอย่างมันมีครั้งแรกเสมอ ผมขับรถออกจากปั๊ม ขับเข้าสู่เส้นทางที่กำลังพาผม ขึ้นเขา
ถนนคดเคี้ยว ไร้แสงไฟ มืดเหมือนป่าทึบ แค่พ้นจากตัวอำเภอได้ไม่ถึง10 นาที ถนนก็แทบไม่มีบ้านคนแล้ว ผมเปิดไฟสูงสุด และเปิดเพลงเสียงดัง เป็นเพลงหมอลำสนุกๆ ที่ผมใช้ช่วยไล่ความง่วงบ่อยๆ แต่คืนนี้ เพลงดูเหมือนจะไม่มีผลอะไรเลย สังเกตว่า แม้ผมจะเปิดเสียงเพลงดังเท่าไหร่ แต่บรรยากาศรอบตัวกลับยิ่งเงียบ เงียบจนรู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวในโลก ผมพยายามทำใจให้สงบ ขับรถต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งขับผ่านสะพานที่มีข่าวอุบัติเหตุร้ายแรงเมื่อหลายปีก่อน ที่ชาวบ้านเรียกกันว่า สะพานโค้งผีเฝ้า หรือจุดตายซ้ำซาก จู่ๆผมก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อสะท้อนแสง ยืนอยู่ข้างทาง เขายืนหันหลังให้รถผม ก้มหน้าอยู่นิ่งๆ ผมหักพวงมาลัยเบาๆ ขับหลบเขาแล้วขับต่อไป ตอนนั้นยังคิดว่าอาจเป็นชาวบ้านหลงทาง แต่แค่ไม่ถึง3 นาที ผมกลับเห็นเขาอีก ตอนนั้นเอง หัวใจผมเริ่มเต้นแรงกว่าเดิม ผมรู้สึกได้เลยว่าลำคอแห้งผาก มือเริ่มสั่น ทั้งที่เมื่อกี้ยังสบายสบายอยู่ ชายคนนั้น เสื้อสะท้อนแสงตัวเดิม ยังคงเดินอยู่ข้างถนน ตำแหน่งเดิม ท่าทางเดิม ก้มหน้า ไม่สนใจเสียง ไม่หันมามองแม้แต่นิดเดียว ผมขยี้ตาตัวเองแรงๆ เผื่อจะคิดไปเอง แต่เมื่อผมขับเลยไปอีก2-3 นาที เขาก็อยู่ตรงนั้นอีกแล้ว คราวนี้ไม่ใช่แค่ตกใจ แต่เริ่มกลัวแบบอธิบายไม่ถูก ผมขับรถเร็วขึ้นเรื่อยๆ กะจะหนีให้พ้นจากโค้งพวกนี้ เปิดเพลงหมอลำเสียงดังสุดเท่าที่ลำโพงจะรับได้ แต่เพลงที่เคยรู้สึกว่ามันช่วยให้ไม่หลอน กลับเหมือนเสียงไม่มี เหมือนเสียงมันโดนดูดหายไป เหลือแต่ความเงียบกับเสียงเครื่องยนต์รถเท่านั้น ถนนโล่ง ไม่มีรถสวน ไม่มีไฟ ไม่มีเสียงอื่นนอกจากใจตัวเอง
เย็นจนสุด ผมไม่กล้ามองกระจกหลัง เพราะใจมันบอกว่า อย่ามองเด็ดขาด กลัวว่าในนั้น มันจะไม่ได้สะท้อนแค่ถนน แต่สะท้อนใครบางคนที่ไม่ควรอยู่ในรถผมตอนนี้ ผมกัดฟันจ้องแค่ทางข้างหน้า เหมือนต้องขับผ่านโลกอีกใบที่ไม่ควรมีใครอยู่ สุดท้ายผมขับมาถึงด่าน เป็นด่านตำรวจภูเขา มีเจ้าหน้าที่2 คน ผมรีบจอดรถแล้วรีบลงไป เจ้าหน้าที่เดินมามองหน้าผม แล้วถามว่า เจอแล้วเหรอ คำพูดนี้ทำให้ผมแทบทรุด ผมตอบเบาๆว่า ครับ
แล้วหลบตา เจ้าหน้าที่พยักหน้าเบาๆแล้วพูดว่า มานอนพักที่นี่ก่อนเถอะครับ ดึกแบบนี้ขึ้นไปอีกไม่ดีหรอก เมื่อคืนก็มีคนเห็นเหมือนพี่เป๊ะเลย
ผมนอนในรถจนตี 5ไม่มีเสียง ไม่มีฝัน แค่ความเงียบที่ปะปนกับความกลัว ตอนเช้าผมขับกลับขอนแก่นเงียบๆ สิ่งที่ทำให้ผมยังคิดถึงเรื่องนี้อยู่ทุกครั้งที่ขับเส้นทางนี้ก็คือ ก่อนขึ้นเขา ผมได้ไหว้ ขอเจ้าป่าเจ้าเขาคุ้มครองการเดินทางของผมในคืนนั้น แล้วสิ่งที่ผมเห็น ชายคนนั้นที่ปรากฏตัวข้างถนนที่เดินไม่หยุดข้างรถผม ที่หายไปตอนถึงด่าน หรือเขาไม่ได้จะหลอก แต่อาจจะกำลังเดินไปด้วย เพื่อคุ้มครองผมในค่ำคืนที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต
หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมผมถึงยังใช้เส้นทางนี้อยู่ คำตอบคือ ผมเชื่อว่าบางสิ่งบางอย่างบนเส้นทางนั้น อาจไม่ได้อยู่เพื่อทำร้ายเราเสมอไป แต่กลับเฝ้าและปกป้องนักเดินทางบางคน ที่เอ่ยปากขอความคุ้มครองด้วยความจริงใจ แล้วคุณล่ะ ถ้าวันหนึ่งต้องขับรถบนเส้นทางที่ไม่มีใครอยู่เลยสักคน คุณกล้าหยุดรถเพื่อรับคนที่เดินอยู่ข้างถนนขึ้นมาด้วยไหม
ขอบคุณทุกคนที่รับฟังเรื่องเล่าหลอนๆจาก Ghost Map หากคืนนี้คุณต้องเดินทางคนเดียว ขอให้ทุกก้าวของคุณมีบางสิ่งคอยปกป้อง ไม่ใช่คอยตาม และพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องจริงที่อาจเกิดขึ้นกับคุณเมื่อไหร่ก็ได้ สวัสดีครับ